ตัวพ่อมาเอง หนุ่มกรรชัย แชร์ประสบการณ์ตรง เตือนใจสาวๆ เป็นนักแสดงผู้ประกาศข่าวและพิธีกรคนดังที่โด่งดังเป็นที่รู้จักทั้งประเทศสำหรับหนุ่มกรรชัย ที่ล่าสุดในรายการสามแซบอนันดาเอเวอริงแฮม แอนทองประสม แพทริเซียกู๊ด ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องเกมรักทรยศ ถกกันแซบ จับผิดผู้ชายเจ้าชู้ งานนี้หนุ่มกรรชัยยังเผยว่า จริงๆผู้ชายจะหาทางไปเรื่อย มันเป็นเรื่องธรรมดา ผู้หญิงจะต้องโมโหมากกว่าคนเรามันมีอะไรซ่อนอยู่ มันก็จะออกมาทางกายภาพ มันเป็นพิรุธอะต้องมี ซึ่งหลังจากที่กรรชัยพูดจบ ทางด้านพิธีกรร่วมอย่างสาวแอฟทักษอร ถึงกับรีบสวนกลับในทันทีเลยว่า แต่ประสบการณ์ก็ทำให้เราเนียนขึ้นใช่ไหมคะ เจอคำพูดของสาวแอฟเข้าไปก็ทำเอาพิธีกรและแขกรับเชิญ ถึงกับฮาลั่นไปตามๆกันเลยแหละค่ะ ประสบการณ์โดยตรงจากกรรชัย ทำเอาแอฟถึงกับสวนกลับทันที